นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาเบิ่งวิธีการขนย้ายกุ้งนะครับ กุ้งฝอยนะครับที่จังไหนบ่ให้มันตายนะครับ ของหนุ่มกุ้งซิ่งอุดรนะครับ นี่นะครับ ไม่ เทโจกเลยบ่ อ๋อ กระสอบนึงนี่จากโล กระสอบนึงนี่จากโล
ไหนก่อน
กระสอบนึงเนี่ยได้จากโล
แล้วแต่ตัก
บ่
ตักละ10 โล
บ่โอ้ติ เอาอันนี้อย่างเอาไปอันนี้ก็แม่นบ่
แม่น
อ๋อมันเฮีย
ออก
บ่
ระดับ
บ่
แล้วก็ไทยดิน
โอ้โห กิโลนะครับในถังเนี่ย
55 โล
55 โลโอ้โห
ยอด
ยอดตรงนี้หมื่นกว่า
พาดูนะครับ วิธีขนย้ายกุ้งนะครับไม่ให้กุ้งตายนะครับ กุ้งฝอยนะครับ กุ้งฝอยกุ้งเต้น
มันก็เอาเรื่องใครไม่ได้อะ
มาท่วม
มันก็ต่างคนต่างเจ็บต่างคนต่างซ่อมไป แต่ยอดเขารักษาหมื่นกว่าบาทกระดูกแตก
นี่นะครับ พี่น้องกุ้งเต้นนะครับ
ยกน้ำหนักไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ไม่เบรกเลยหรือไงพุ่งออกมาเลยเหรอป๋า
มันเป็นทางออกหน้าวัดอะ เป็นทางเนินเนินขึ้นมาเงี้ย
ตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่างครับป๋า
นะครับ ติดสิ่งมา
เอาสนใจทักได้ครับนุ่มกุ้งซิ่งอุดร
กุ้งสดๆนะครับพี่น้อง จากกิโล14 ครึ่งบ่
สี่ครึ่งครับป๋า
14 ครึ่ง เดี๋ยวเมื่อนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปวิธีการเคลื่อนย้ายนะครับ กุ้งไกลๆบ่ให้มันตายนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ค่อยๆเทลงมาปะ บ่มีตายมาหลุดสุด ครับอันนี้ขั้นตอนการเคลื่อนย้ายนะครับ การขนถ่ายกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ในการเคลื่อนย้ายจังไดนะครับ ว่าให้กุ้งตายนะครับ พี่น้อง
นี่ไปส่งได้นะ เดี๋ยวจะวิ่งไปได้นะ เกือบ
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องสำหรับการขนถ่ายกุ้งนะครับ ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนะครับคลิปขนถ่ายกุ้งนะครับ วิธีขนถ่ายกุ้งฝอยนะครับว่าให้มันตายนะครับ แล้วก็ การเคลื่อนย้ายเป็นยังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปขนถ่ายนะครับ ขนถ่ายกุ้งนะครับ จากคันนั้นนะครับ มาคันนี้นะครับ นี่นะครับใส่ออกเติมไว้นะครับ พี่น้องว่าตายนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมซิแบ่งเป็น2คลิปนะครับสำหรับคลิปขนย้ายนี่ ต่างหากนะครับวันนี้ อีกคลิปหนึ่งผมจะเฮ็ดเป็นคลิปในการดูแลกุ้งนะครับ ว่าดูแลจังใดนะครับ ในการเคลื่อนย้ายนะครับ ระยะทาง100 กิโลเฮ็ดแบบใดบ่ให้กุ้งตายนะครับ เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับและวิธีอยู่นะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปการถ่ายกุ้งเนี่ยขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิป การดูแลกุ้งแบบใดนะครับว่าให้มันตายนะครับ ในการขนย้าย ระยะทางที่ไกล100 กว่ากิโลนะครับ หลายร้อยโลเลยนะครับ พี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ